วิดีโอดีกว่า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้จัดเตรียมผลไม้ มีผลไม้หลายอย่างเนาะจ้า มื้อนี้เป็นวันพิเศษจักหน่อยจ้ะ คิดถึงพ่อและแม่มากๆ ค่ะ ปกติก็เฮ็ดบุญทุกมื้อนั่นแหละจ้า มีอาหารหวานคาวไปจังหันทุกมื้อนั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดแนวกินหลายอย่างจักหน่อยเนาะจ้า คิดถึงพ่อและแม่ค่ะ ผักก็พอดี ผักอยู่ในสวนที่ปลูกเองเนาะจ้า เป็นผักกาดสร้อยเนาะ มื้อนี้ก็คิดว่าสิเฮ็ดลาบงัวให้พ่อ สินึ่งปลาตำแจ่วให้แม่และพ่อเนาะจ้า นึ่งกอยเด้อจ้า กับบักอือจ้า นี่แนวกินที่มีเนาะจ้า เพราะว่าเป็นอันนี้คือตัวเองก็มักพร้อม แล้วก็แม่มักเนาะจ้า ผลไม้หลังจากที่เฮาซื้อมาแล้วเฮาก็มาล้างเตรียมไว้เรียบร้อยแบบนี้ละจ้า เฮ็ดแต่เดิกแต่เช้าเด้อจ้า ตื่นแต่เดิกค่ะ มื้อนี้ค่ะ ล้างเรียบร้อย ซีนเอาไปขึ้นบนศาลาได้เลยจ้า เตรียมไปแต่บ้าน เสียงกบ เสียงเขียด เสียงแมงจักจั่นก็ฮ้องอยู่จ้า นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะจ้า แล้วหั้นนี่ก็สิเฮ็ดลาบงัวจ้า ลาบงัว คิดถึงพ่อ พ่อมักกินจ้า ก็เฮ็ดอย่างแซ่บเลยจ้า มื้อนี้ตำแจ่ว เก็บบักพริกอยู่สวนเฮานี่ล่ะจ้า เก็บบักพริก หัวหอม กระเทียม คั่วไฟมาตำแจ่วแซ่บๆ จ้า มื้อนี้จ้า นึ่งผัก นึ่งปลา ปลาข่อบ้านจ้า ดอกแคเนาะ ผักหลายอย่างจ้า มื้อนี้จ้า บักบวบ บักอึ กระเจี๊ยบ บักเขือค่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นมักกินนะคะ
สวัสดีค่ะ
เราก็สิมาเก็บดอกไม้เด้อจ้า ดอกไม้ที่เฮาปลูกเองไปไหว้พระ เอาไปใส่แจกันอยู่ธาตุแม่กับธาตุพ่อ พระประธานเนาะจ้า เก็บดอกไม้ มื้อวันพระจ้า ปลูกดอกไม้ไว้หน้าบ้านจ้า พอได้เก็บมาบูชาเนาะจ้า อยู่วัดแด่ อยู่บ้านแด่เนาะจ้า มื้อนี้จ้า ดอกไม้งามๆ เด้อจ้า เฮ็ดบุญนำกันเด้อจ้า ผู้ใดมาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ดวงตาเห็นธรรม เจริญในธรรม ในหน้าที่การงานการเงินนะจ้า มาถึงวัดกะหลานสาว หลานสาวกับหลานเขยเด้อจ้า เฮ็ดเมนูก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับเพื่อนๆ จ้า ถวายพระมื้อนี้จ้า ชมบรรยากาศภายในวัดเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้า การทำบุญจ้า มื้อนี้จ้า
เดี๋ยวไม่ครบ ทันเวลาพอดีเลย